พอเข้ามาเป็นไตรมาส 1เนี่ยรายการที่จะหายไปนะครับหนึ่งเลยก็คือการตั้งสำรอง KBank ผมเชื่อว่าไม่ได้เยอะมากเท่ากับไตรมาส 4ละแต่อีกภาพอีกอันนึงก็คือเรื่องของ NIM นะครับจริงๆ NIM เนี่ย ดีต่อเนื่องมาสัก3ไตรมาสแล้วไตรมาส 1นี้ก็น่าจะเป็นไตรมาสที่ดีสำหรับ NIM
คุณตองครับหลักทรัพย์หยวนต้าประเทศไทย นะตอนนี้ณปัจจุบันเนี่ยให้น้ำหนักหุ้นในกลุ่มแบงก์มากกว่าตลาดเท่ากับตลาดหรือต่ำกว่าตลาดครับคุณตองครับ
ครับ ก็กลุ่มแบงก์ตอนนี้ยังเป็น overweight นะครับมากกว่าตลาดเพราะเรามองว่าปีนี้เนี่ยคนก็น่าจะมาสนใจ domestic play มากขึ้นแล้วแบงก์เนี่ยเป็น domestic play ที่ valuation ค่อนข้างถูกถ้าเทียบกับกลุ่มอื่นๆนะครับแล้วก็ growth เองก็ยังมีเพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยมาเซตอนไตรมาส 4ดังนั้นปีนี้เนี่ยภาพ full year ของปี 66เนี่ยน่าจะเป็นการฟื้นตัวที่ดีครับ
ครับนะครับคุณตองครับหลักทรัพย์หยวนต้ามองแนวโน้มหุ้นในกลุ่มแบงก์นะเอาเบาๆนะยังไม่ขอทั้งปีนะขอเน้นมุมมองไตรมาส
ครับ
1หรือจะเลยไปที่ไตรมาส 2หน่อยๆก็ยังพอได้ มีมุมมองยังไงบ้างต่อหุ้นในกลุ่มแบงก์ในช่วงไม่เกินครึ่งแรกของปีนี้ครับคุณตองครับ
ครับ โอเคคุณยุทธครับคุณยุทธนาผมก่อนไปคุยเรื่องไตรมาส 1เนี่ยผมอยากให้ภาพไตรมาส 4ก่อนนะครับคือถ้าไตรมาส 4เนี่ยสิ่งที่ทำให้งบแบงก์เนี่ยแย่กว่าคาดเยอะก็คือ1การตั้งสำรองนะครับของ KBank ของ KTB ที่มันเพิ่มขึ้นมามากกว่าคาดนะครับอันที่2เลยคือเรื่องของผลขาดทุนจากเงินลงทุนของ BBL นะครับอันนี้ก็ 2-3 พันล้านนะครับก็ถือว่ามีนัยสำคัญอันที่3ก็คือค่าใช้จ่ายนะครับของตัว SCB ในการปรับโครงสร้างซึ่งตรงนี้เนี่ย เขาแบ่งเป็น2ส่วนคือส่วนที่เป็นการปรับโครงสร้างธุรกิจนะครับแล้วก็ส่วนที่เป็นการขยายธุรกิจใหม่ ซึ่งส่วนที่เป็นการปรับโครงสร้างธุรกิจเนี่ยประมาณ 2,000 ล้านนะครับจะเป็นแค่ one time แล้วก็อันเนี้ยเราพอเข้ามาปี 66 เนี่ยหรือว่าตั้งแต่ไตรมาส 1 ตรงนี้จะหายไป นะครับดังนั้นเนี่ยถ้าดูจาก3 factor นี้อย่างเดียวนะครับ ถ้าไม่มีเรื่องของการตั้งสำรองของ KBank นะครับถ้ามูลค่าเงินลงทุนของ BBL เนี่ย ไม่ได้ขาดทุนเยอะนะครับแล้วก็ค่าใช้จ่ายของ SCB เนี่ยไม่ได้แย่แล้วไปดูเรื่องของกำไรโดยปกติเนี่ย จริงๆแล้วภาพของไตรมาส 4 เนี่ยถือว่าโอเคนะครับเป็นบวกประมาณ 1% quarter on quarter แม้ว่าจะเป็นช่วง low ช่วงที่ค่าใช้จ่ายเนี่ยสูง นะครับดังนั้น ด้วยการที่พอเข้ามาเป็นไตรมาส 1 เนี่ยรายการที่จะหายไปนะครับหนึ่งเลยก็คือการตั้งสำรอง KBank ผมเชื่อว่าไม่ได้เยอะมากเท่ากับไตรมาส 4 ละแน่นอนว่าไตรมาส 4 เนี่ยไตรมาสเดียว 22,000 ล้าน เป็นเรียกว่าเป็นเหตุการณ์พิเศษมากๆแล้วก็ไม่มีใครคาดเดาได้นะครับแต่ปกติเนี่ยน่าจะอยู่สักประมาณ 10,000 ถึง 11,000 ล้านนะครับอันนี้จะเป็นเลเวลปกติของเขาด้วยการตั้งสำรองที่ลดลงไปเยอะเนี่ย KBank เนี่ยจะเป็นแบงค์ที่การเติบโตของกำไร Q on Q เนี่ยค่อนข้างโดดเด่นนะครับ เรื่องของการขาดทุนจากมูลค่าเงินลงทุนของ BBL ก็เหมือนกันอันนี้เป็นมาตรฐานบัญชีนะครับเป็นการ book mark to market ไตรมาสต่อไตรมาสเวลาไป book ที่ต่ำแล้วเนี่ยไตรมาสถัดมาถ้าตลาดไม่ได้แย่กว่าเดิมเยอะนะครับหรือว่าปรับตัวขึ้นเนี่ย แบงก์อาจจะพลิกกลับมาเป็นมีกำไรด้วยซ้ำซึ่งก็จะทำให้งบของ BBL เนี่ยเร่งตัวขึ้นได้เหมือนกัน รวมถึง SCB นะครับแต่ SCB เนี่ยผมให้ภาพว่าภาพรวมเลยเนี่ยยังมีแรงกดดันจากการที่เขาต้องลงทุนในธุรกิจใหม่ๆธุรกิจ Gen 2 Consumer Finance ธุรกิจ Gen 3 ที่เป็น Digital Platform ต่างๆยังต้องใช้เงินลงทุนอีกเยอะดังนั้นค่าใช้จ่ายอาจจะยังสูงอยู่สำหรับ SCB นะครับ แล้วก็ถ้าไปดู3ปัจจัยนี้พอมันหมดแล้วเนี่ยก็ต้องมาดูที่ Core Earning ของแบงค์นะครับถ้าไปไล่ดูเนี่ยหลายรายการมีทิศทางที่เป็นบวกมากขึ้นนะครับอย่างเช่นอะไร1การเติบโตของสินเชื่อนะครับอันนี้ก็มาตามเศรษฐกิจมาตาม economic activity อยู่แล้วเราเห็นว่าตอนนี้คนเริ่มกลับมาใช้ชีวิตข้างนอกบ้านมากขึ้นพ่อค้าแม่ขายก็จะเริ่มมี activity ในการทำธุรกิจมากขึ้นนะครับแต่อีกภาพอีกอันนึงก็คือเรื่องของ NIM นะครับจริงๆ NIM เนี่ย ดีต่อเนื่องมาสัก3ไตรมาสแล้วไตรมาส1นี้ก็น่าจะเป็นไตรมาสที่ดีสำหรับ NIM เพราะว่าเริ่มเห็นการปรับขึ้นดอกเบี้ย2ครั้งแล้วนะครับคุณยุทธนาตั้งแต่ต้นปีเองแล้วก็ตอนที่ประชุมกนง.ในเดือนมกรานะครับดังนั้น NIM ได้ด้วยอัตราดอกเบี้ยของพอดอกเบี้ยเงินกู้ปรับขึ้นเนี่ย NIM มีแนวโน้มที่จะขยายตัวเพราะว่าตอนนี้เองเนี่ย ดอกเบี้ยเงินฝากแทบ จะทรงตัวเลยนะครับเพราะเขาฝากเงินในแบงก์เนี่ยเรียกว่าเหมือนเดิมเลยไม่ว่าจะผ่านมาเป็น10ปีเท่าไหร่นะครับโดยเฉพาะพวกเงินฝากประจำเงินฝากออมทรัพย์หรือที่เราเรียกว่าคาซ่านะครับเพราะว่าอันนี้เป็นต้นทุนหลักของแบงก์ใหญ่แต่ว่าไม่ได้ปรับขึ้นเลยตัวที่ปรับขึ้นตอนนี้มีแค่ดอกเบี้ยเงินฝากประจำนะครับดังนั้นผลกระทบเนี่ยในแง่ของต้นทุนทางการเงินมันจะเพิ่มขึ้นช้ามากแล้วก็ทำให้นิมของแบงก์ใหญ่นะครับสามารถปรับตัวขึ้นได้อย่างต่อเนื่องเป็นปัจจัยหนุนที่ผมคิดว่ารายได้ดอกเบี้ยเองในไตรมาส 1เนี่ยน่าจะโตเด่นต่อเนื่องมาจากไตรมาส 4แล้วก็ด้วยการตั้งสำรองของ KBank เองของ KTB เองที่ลดลงไป ยังไงงบ Q1 ของแบงก์เนี่ยน่าจะโตสวยทั้ง Q on Q แล้วก็ Year on Year ครับ
ครับมีลุ้นนะครับ ไตรมาส 1โดยรวมของกลุ่มแบงก์กำไรน่าจะดีขึ้นทั้ง year on year และ Q on Q ด้วยนะครับนี่เป็นมุมมองเบื้องต้นนะครับ และนี่ก็คือหลักสูตรที่ 12 หลักสูตรสดหลักสูตรแรกของปีนี้นะครับ เริ่มเรียนวันที่ 9 กุมภาพันธ์นี้แล้วตอนทุ่มหนึ่งนะครับ เริ่มเรียน ครั้งแรกวันที่ 9 กุมภาพันธ์นี้แล้วตอนทุ่มหนึ่ง Top 5 Bank หุ้นธนาคารสู่ความมั่งคั่งนะใครลูกศิษย์อาจารย์เอเชิญครับ ใครลูกศิษย์อาจารย์ป๊อปเชิญครับหรือใครที่ยังไม่เคยเรียนกับทั้งสองท่านก็เชิญด้วยนะครับช่วงนี้เปิดรับสมัครแล้วนะครับ เปิดรับสมัครแล้วศิษย์เก่าศิษย์ใหม่เชิญได้เลยสนใจสแกน QR Code หน้าจอหรือทาง LINE ครับพิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus MONEYPLUS Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับ